ด้วยสวัสดีพี่ทุกผู้ทุกคนครับผม เป็นยังไงพี่น้องเฮา โชคมานกันครับเป็นอาจารย์ไก่บ่เนาะเนาะ เข้าเจ็ดเก้าตรงๆเลยพี่น้องลาวพัฒนาเนาะ เอามาตามกันต่อของอาจารย์ไก่ วันศุกร์ที่สิบแปดตุลาสองห้าหกเจ็ด อันเมื่อคืนนี้วันพุธมันออกศูนย์เจ็ดเก้าล่างก็คือศูนย์ศูนย์ออกตามรัฐบาลไทยเมื่อพี่น้องได้มาเบิ่ง มันวันนี้จากกันเลย ขนาดอยู่คนละประเทศอยู่คนละเขตคนละแก่ละมุมเป็นบ่ รัฐบาลไทยบัดเก้า หกสอง แล้วก็ล่างก็คือศูนย์ศูนย์เบิ่งธกสบัดนี้ก็ยังศูนย์ ศูนย์ศูนย์สองแล้วก็ หกสองตัวเดียวกันหมดเลยพี่น้องเลย หกสองก็เลยอันนี้ออมสินเนาะพี่น้องเนาะ บัดเบิ่งเบิ่งอัน ลาวพัฒนาเมื่อวันพุธเห็นบ่พี่น้องวันพุธที่สิบหกเห็นบ่ศูนย์ศูนย์มีแต่ศูนย์มาไง ธกสบางไงก็ศูนย์ศูนย์สอง รัฐบาลไทยก็ ศูนย์ศูนย์ลาวพัฒนาก็ยังมาศูนย์ศูนย์อีกล่างความพี่น้อง เป็นล่างที่กันหมดเลย ว่าซับบนซับล่างเลยพี่น้อง ของอาจารย์ไก่นี่เขาเจ็ดเก้าตรงๆแต่เป็นตัวล่าง ของอาจารย์ไก่เห็นไหมพี่น้อง จะเป็นตัวล่าง เลขวิ่งกับเขาตัวล่างเพิ่นเน้นสามบนล่างเจ็ดตรงนี้ เข้าตัวล่างจับกู้เพิ่นเน้น สามแปดแล้วก็เจ็ดห้า เจ็ดเก้าเข้าตรงๆมันเป็นตัวล่างนะพี่น้องนะ ของอาจารย์ไก่ แต่เพิ่นก็ให้บนล่างไปกลับนะแต่มันเข้าตรงๆมาตามกันต่อพี่น้องเฮา พี่น้องเฮามาเบิ่ง มาดูนำกัน ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วันศุกร์ ศุกร์ สิบแปด ตุลาหกเจ็ด ลาว เสียงป๊อปป๊อแป๊ะแป๊ะอัน จังหน่อยมันเกิดบางกะโพกเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ เป็นมื้อออกพรรษา นะพี่น้องเนาะเป็นมื้อออกพรรษา อาจารย์ไก่ เออ เบิ่งออกอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์ไก่ก็ได้ วันนี้วันออกพรรษา ก็เลยมีเสียงบางกระโปกป้อแปะป้อแปะ พี่น้องเฮาก็สิรู้กันอยู่เนาะเสียงรบกวน ว่ามื้อนี้เป็นวันหยัง วิ่งรูด สอง เก้าก็มีอีกแล้ว ว่าเป็นยังไง เออขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เสียงมันกระโปกกระดัง ไปแห้งแล้วมาเสียงไออีก อาจารย์ก็เน้นเก้า เน้นเก้า สองกับเก้าเน้นที่เก้า เด่นเก้ารองสอง เนาะ มาแน่ได้เก้านี่ ไทยกับเก้า ลาวก็ต้องมาเก้าบาดนี้ จับคู่ สองสาม สองหกมันจับ อาจารย์มันจับตรงไหนวะ อะไรได้ตัวนี้ สองสามแล้วก็สองหกเอ้า ต้องมาตามรัฐบาลไทยละศูนย์ศูนย์มาแล้วต้องมาหกสองสองหกแหละ สองเจ็ด ศูนย์ศูนย์มาแล้วบัดนี้หกสองสองหก ต้องมา สองเจ็ด สองแปด เอาเก้าสองวันนี้พี่น้องว่าต้อง ว่าต้องจับยากว่าเลขวิ่งสิบ่มานำกันอาจารย์เพิ่นจับให้พร้อมเก้าสองสองเก้า เก้าสาม ฮะ ขามเก้าสี่ เก้าหก มาโดดกระโดดมาเก้าหกเลยบาทนี่ เก้าเจ็ดบ่เอาได้บาทนี่ เก้าเจ็ดวันออกแล้วมันเป็นเก้าแปดคนบาทนี่ เอา ให้จังได ตามนั้นเอา มันไม่เลขสามตัวสองคู่ว่าเขาจะเสีย เลขสามตัวอาจารย์ได้ให้เขาเนี่ย เต็มถุงเต็มไทยไว้ เลขสามตัว สี่ สอง แปด ห้า เก้า สอง ส่วนตัวเน้นอาจารย์เน้นให้สองคู่ได้พี่น้อง เน้นตัวเก้าสองเลย เน้นเลขวิ่งเลย เน้นที่เก้าได้พี่น้องได้ ขั้นสองมากอ่ะ นี่แหละพี่น้องนี่ สองหกนี่แหละนี่ แต่อาจารย์เพิ่นเน้นเก้าได้พี่น้องได้เลขวิ่ง อาจารย์เพิ่นเน้นเก้า เพิ่นก็เน้นให้สี่ ทุกงวดเลยพี่น้อง เด่นเก้าแต่ก็ ส่วนจับคู่ก็มาเน้นให้ จิตจิต ตัวร่องนี่ก็เน้นให้ให้กัน เก้าคู่บนล่างไปกลับคือเก้าเลยพี่น้อง วันศุกร์ที่สิบแปดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดมื้ออื่นนี่ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ บนล่างนี่สองกับเก้าเน้นที่เก้า ส่วนจับคู่นี่บนล่างไปกลับนี่ก็คือ สองสามสองหกสองเจ็ด ไอ้สองเจ็ดก็เขียนสองเสีย ขอโทษขอไปนะพี่น้องเดี๋ยวมาคักกันนะ เอาสองหกก็แล้ว สองแปดก็มีเอา สองแปดก็มีแล้วนะ สอง อืมเขียนผิดหลายจานได้บ้านที่มาสองเจ็ดสับเนาะเนาะ อันเขียนผิดยำใดมาตัวนั้นรอดนี่ อืม มันเขียนผิดว่ามันซอส อืม ตาหูตาลายวันนี้ให้จังไดแจ้งได้วันนี้ ถามมาได้จังได เขียนเต็มเขียนผิดแต่พี่น้องอย่าว่ากันได้สองหานี่เขียนใส่พี่ก็ได้หรอก โอ้ มันสิมาสองเจ็ดแต่ว่าน้องเขียนสองเจ็ดสองเทียเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ สองหาเด้อ อืมมาสิเขียนใส่ผีได้พี่น้องเด้อ อืม สองหาได้พี่น้องเด้อตาไล่โอ้ย เอฟซีว่าให้ซะเนาะ สองห้าได้พี่น้องนี่สองห้านี่ อันนี้ก็สองห้า โอ้ยตาไอ้ตา เขียนสองเจ็ดสองเทีย เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อมักชอบจะได้กับพิจารณาเบิ่งว่ามาเข้ากับพาน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางได้พี่น้องเด้อ อ่ะขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคมันรวยๆเฮงๆปังๆฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม